สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่านิทานเรื่องชีวิตคือการเดินทาง นักเดินทางท่องเที่ยวไปในโลกกว้าง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆมาบอกเล่าสู่ผู้คน เรื่องราวของนักเดินทาง บ้างก็สนุกสนาน บ้างก็ตื่นเต้นโลดโผน แต่นักเดินทางบางคนกลับมีเรื่องที่น่าเศร้าใจ ชายยากจนคนหนึ่งมีความใฝ่ฝันที่จะเดินทางข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เขาจึงอดทนทำงานหนักและเก็บหอมรอมริบเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อจะซื้อตั๋วโดยสารเรือเดินสมุทร เป็นเวลานานทีเดียวกว่าเขาจะซื้อตั๋วเดินทางได้ ซึ่งราคาตั๋วเพียงใบเดียวนั้น ก็ทำให้เงินที่เขาออมแทบจะหมดเกลี้ยง ก่อนลงเรือเขาจึงเตรียมขนมปังและเนยแข็งเป็นเสบียงติดตัวไปด้วย ในวันแรกๆของการเดินทางเขาจึงอาศัยขนมปังและเนยแข็งประทังความหิวอย่างไม่ลำบากยากเย็นเท่าไหร่นัก แต่พอนานวันเนยของเขาก็เริ่มบูดและขนมปังก็เริ่มแข็งกระด้าง เขาต้องทนฝืนใจกว่าจะกล้ำกลืนไปได้แต่ละคำ แต่ในขณะเดียวกันเขาได้เฝ้ามองบริกรที่นำอาหารดีๆไปเสิร์ฟยังห้องอาหารของเรือ อาหารร้อนๆน่ารับประทานผ่านหน้าเขาไปจานแล้วจานเล่า วันแล้ววันเล่าโดยที่เขาไม่ได้ลิ้มรสชาติของมันเลย เหลืออีกเพียงวันเดียวเท่านั้น เรือก็จะถึงจุดหมายปลายทาง เนยบูดๆและขนมปังแห้งๆของเขาได้หมดลง ครั้นถึงเวลาอาหาร เขามองเห็นบริกรที่ยกอาหารที่เพิ่งปรุงเสร็จใหม่ๆ ออกมาจากครัว กลิ่นหอมของอาหารที่ชนมาแตะจมูก ทำให้ท้องไส้ของเขาปั่นป่วนยิ่งนัก ในที่สุดเขาจึงตัดสินใจฉุดมือบริกรผู้นั้นไว้ แล้วขอร้องว่า ได้โปรดเถอะท่าน ขออาหารให้ผมบ้าง แล้วจะให้ผมทำอะไรตอบแทนก็ได้ บริกรมองหน้าชายผู้นั้นด้วยความประหลาดใจแล้วถามว่า คุณไม่ได้ซื้อตั๋วโดยสารหรอกเหรอครับ ซื้อสิ ซื้อสิ เขาตอบ พร้อมทั้งแสดงตั๋วโดยสารให้บริกรผู้นั้นดู และแล้วเขาก็ต้องตะลึงงัน เมื่อบริกรผู้นั้นบอกกับเขาว่า ค่าอาหารทั้งหมดตลอดการเดินทาง รวมอยู่ในค่าโดยสารแล้วครับ คุณผู้ฟังคะ บางคนอาจจะนึกสงสาร แต่บางคนอาจจะนึกขบขัน ในเรื่องราวของนักเดินทางผู้นั้น แต่จะมีใครเฉลียวใจบ้างว่า ชีวิตของเราก็อาจไม่ได้แตกต่างไปจากชายผู้นั้นเลย ชีวิตเปรียบเสมือนกับการเดินทาง ทุกชีวิตที่เกิดมาบนโลก ล้วนได้ลงทุนซื้อตั๋วเดินทางมาแล้วกันทั้งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ยิ่งพิเศษสุดเหมือนการได้ตั๋วเดินทางชั้นหนึ่ง ซึ่งพร่ำพร้อมไปด้วยสิทธิพิเศษตลอดการเดินทางทีเดียว เราจึงได้จิตใจและร่างกายที่สามารถทำความดี และมีความสุขในสิ่งที่ดีที่งาม นี่คือสิทธิพิเศษที่เราได้มาพร้อมกับการเป็นมนุษย์ เราต้องกล้าใช้สิทธิพิเศษเหล่านี้ กล้ายิ้ม กล้าพูด กล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่ดี กล้าที่จะมีความสุข และกล้าที่จะมีชีวิตที่ดีงาม เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิทธิของเราโดยชอบธรรม อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้รวมอยู่ในค่าโดยสารแล้ว เกิดเป็นคนทั้งทีถ้ามัวแต่ซึมเศร้า เอาแต่คิดเรื่องทุกข์ใจ ทำเรื่องร้อนใจทุกวี่ทุกวัน เราย่อมไม่แตกต่างไปจากนักเดินทางผู้น่าสงสาร ที่เฝ้าฝืนใจอยู่กับเนยบูดบูดและขนมปังที่แข็งกระด้าง ทั้งที่ตัวเองมีสิทธิ์อิ่มหนำสำราญกับอาหารเลิศรส เราทุกคนคือนักเดินทางที่ต้องฝ่าลมพายุอีกมากกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ขอให้นักเดินทางทุกคนใช้สิทธิ์ของตนอย่างรู้คุณค่า เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้มที่สดใส และถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ